มายากลคือศิลปะการแสดงอย่างหนึ่ง แต่ก่อนที่จะเริ่มการแสดง ก็ต้องเตรียมตัวกันนิดหน่อย <laughs> ขอต้อนรับสู่การแสดงมายากลของลีนี่และลีเน็ต เฮ้ย ฝั่งไหนเป็นของจริง แล้วฝั่งไหนเป็นของปลอมกันล่ะ ทุกคนลองทายกันดู การแสดงต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว การแสดงเริ่มขึ้นแล้ว ก็แค่ทริคเล็กน้อย และนี่คือการแสดงมายากลของลีนี่และลีเน็ต ขอขอบคุณที่รับชม
เฮ้ย นี่เป็นแค่การซ้อมเองนะ พี่นี่ก็จริงจังเกินไปแล้ว
ต้องเอาจริงเท่านั้นถึงจะเห็นข้อบกพร่องได้ยังไงล่ะ เฟอร์มิเนตคิดว่ายังไงล่ะ ผมคิดว่ามันยอดเยี่ยมมากเลยล่ะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำแล้วก็ ผมคิดว่าเราให้เปิร์มามีส่วนร่วมในการแสดงด้วยดีไหมครับ?